สวัสดีครับ วันนี้รีวิวอาคารเช่านะครับ ให้เช่านะครับ อยู่ที่อำเภอจัตุรัสนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ใกล้กับตลอนะครับ แล้วก็ทางยกระดับข้ามทางรถไฟนะครับ ของอำเภอจัตุรัสนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นบริษัทขายกระเบื้องนะครับไดนาสตี้และก็ของจัตุรัสรุ่งเรืองนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ สายจัตุรัสด่านขุนทดนะครับ อันนี้กำลังทำลานจอดรถให้นะครับ ลานจอดรถกว้างนะครับ อาคารกว้างประมาณ10 เมตร คูณ 20 นะครับ 20 เมตรนะครับ มีห้องนอนและลานกว้างนะครับ เดี๋ยวพาชมข้างในนะครับกำลังปรับปรุงนะครับสำหรับสำนักงานนะครับที่จะเช่านะครับ อันนี้คือภายในนะครับภายในนะครับ มีห้องใหญ่หนึ่งห้องนะครับ เป็นสำนักงานนะครับ เป็นเคอรี่เป็นอะไรก็ได้นะครับนะเดือนละ 18,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเชิญนะครับ ขอบคุณครับ